สวัสดีครับ อยู่ด้วยกันกับลิงค์ดูบอลในช่วงข่าวเด่นประจำวันนะครับ วันนี้ผมได้หยิบเอาข่าวนี้ขึ้นมานะฮะเกือบเป็นเด็กของเอเยนต์อันโทนียืนยันลิเวอร์พูลเคยทาบจริง จูเนียร์เปโดโซครับเอเย่นต์ส่วนตัวของอันโทนีปีกชาวบราซิเลียนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าเคยได้รับการติดต่อจากทางลิเวอร์พูลจริง เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2022 นะครับ โดยมิดฟิลด์ชาวแซมบ้าครับย้ายมาจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมมาร่วมทีมปีศาจแดงด้วยค่าตัวราว 82 ล้านปอนด์ซึ่งเอเย่นต์คนดังเผยนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวได้รับการติดต่อจากทางหงส์แดงเข้ามา เพราะว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องต่อสัญญา โดยเปโดโซกล่าวว่าใช่เรื่องที่พูดกันนั้นมีมูลความจริงอยู่บ้าง หลังจากนั้นซาลาห์ก็ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลทำให้การย้ายของอันโทนีเป็นไปไม่ได้ ทางนี้อันโทนีครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้ ก่อนที่เอริกเทนฮากจะถูกปลดออกนะครับ โดยอีก 4 นัดเขาลงสนามในฐานะตัวสำรองนั่นเองนะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะ และชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วย และก่อนจะจากไปขอฝากเว็บไซต์ลิงค์ดูบอลไว้ด้วยนะครับ ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ